คุณผู้ชมครับตอนนี้อุดรธานีถือได้ว่าเป็นเมืองที่ราคาที่ดินเนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นมาสูงมากนะครับแล้วก็เนื้อหอมเหลือเกินฮะไหนจะเป็นดินแดนซึ่งเป็นที่ต้องการนะครับของบรรดาเขยฝรั่งไหนจะเป็นดินแดนที่จะมีรถไฟความเร็วสูงตัดผ่านในอนาคตจากเส้นกรุงเทพจะไปสิ้นสุดปลายทางบริเวณอีสานแถวหนองคายเนี่ยต้องผ่านอุดรธานีก่อนเลยทำให้ณขณะนี้เนี่ยนะครับมีผู้ประกอบการอสังหารายใหญ่ลงไปเรียกได้ว่าครบถ้วนนะครับตั้งแต่ศุภาลัยแสนสิริลุมพินีรวมไปถึงรายล่าสุดครับก็คือ เอ พี Asian Property Development นะครับทางรองกรรมการผู้อำนวยการของเขาครับคุณวิทยการจันทวิมลบอกนะครับว่าตอนนี้ เอ พี พร้อมเปิดตัวโครงการใหม่ครับ Aspire ที่อุดรธานีแล้วและถือเป็นก้าวแรกในการรุกตลาดคอนโดมิเนียมในต่างจังหวัดของ เอ พี ซึ่งเขาบอกนะครับว่า เนื่องจากปัจจุบันนี้มีผู้ประกอบการจากส่วนกลางเข้ามาสองรายไปก่อนหน้าก็คือแสนสิริกับ แอล พี เอ็น ที่คาดว่าจะมีการเปิดตัวโครงการมากกว่า หนึ่งพัน ยูนิตโดยคอนโดมิเนียมในอุดรธานีถือเป็นเรื่องใหม่มากครับยังไม่มีใครรู้ความต้องการที่แท้จริงแต่ถ้าหากเปิดก่อนก็เชื่อว่าน่าจะได้เปรียบนะครับเนื่องจากพฤติกรรมผู้บริโภคของคนอุดรธานีตอนนี้เนี่ยส่วนใหญ่ยังกระจุกตัวอยู่ในเขตเมืองมากกว่า สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ เป็นผลพวงส่วนหนึ่งมาครับมาจากประชากรจากต่างจังหวัดใกล้เคียงก็เข้ามาอยู่ในตัวเมืองขณะเดียวกันก็มีแนวโน้มของขนาดครอบครัวที่เล็กลงเน้นมาอยู่เป็นส่วนตัวมากยิ่งขึ้นเพราะฉะนั้นก็อาจจะลดการไปอยู่ตามบ้านเดี่ยวนะฮะ
ค่ะ พูดถึงการซื้อบ้านแล้วนะคะ ก็มาดูอีกหนึ่งโครงการที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนาภาคของธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ที่เกี่ยวข้องกับห้างสรรพสินค้านะคะ
ครับ
อย่างซีคอนสแควร์เนี่ยจริงๆแล้วเขาเตรียมเม็ดเงินในการที่จะขยายธุรกิจนะคะ ให้เติบโตยิ่งขึ้นนะคะ แต่ว่าด้วยผังเมืองในช่วงที่ผ่านมาที่มีการเปลี่ยนแปลงไปทำให้ทางห้างสรรพสินค้าซีคอนสแควร์จากเดิมที่เขาเตรียมพัฒนาพื้นที่ที่มีกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ ไร่นะคะ พัฒนาเป็นคอมเพล็กซ์แล้วก็ศูนย์การค้าอพาร์ตเมนต์สำนักงานให้เช่าแล้วก็ resident นะคะ ปรากฏว่าเลยต้องมีการปรับเปลี่ยนแผนงานใหม่หมดเลยนะคะ แต่ว่าล่าสุดมีความชัดเจนแล้วคาดว่าเดี๋ยวจะมีการลงรายละเอียด แล้วเดินหน้าโครงการอย่างต่อเนื่องนะคะ เปิดเผยจากทางด้านของคุณจรัญ ผู้พัฒน์นะคะ รองกรรมการผู้จัดการของสำนักงานสื่อสารการตลาดและลูกค้าสัมพันธ์ของบริษัท ซีคอน ดีเวล็อปเมนต์ นะคะ บอกว่าตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวรอผังเมืองฉบับใหม่ ที่จะมีการประกาศใช้ในปีนี้พอออกมาปุ๊บเนี่ย ถ้าหากว่าทางซีคอนเนี่ยเขาดูแล้วเนี่ยเอื้อต่อการทำธุรกิจค้าปลีกเนี่ยก็จะเดินหน้าพัฒนาโครงการส่วนต่อขยายบริเวณด้านหลังศูนย์การค้าซีคอนสแควร์สาขาศรีนครินทร์ทันทีนะคะ เพราะว่าก่อนหน้านี้มีการเตรียมรายละเอียด แล้วก็มีการวาดวาดเอาไว้แล้วในบางส่วน แต่ถ้าผังใหม่ออกมาแล้วเนี่ยมันต้องมีการปรับเปลี่ยนก็คงจะต้องมีการแก้ แต่ยังไงก็ตามต้องมีการลงทุนเพิ่มนะคะ เขาบอกว่าผังจะออกมาแบบไหนเขาก็จะมีการปรับเปลี่ยนให้เหมาะสมกับผัง แล้วการลงทุนเพิ่มนั้นคาดว่าน่าจะใช้เม็ดเงินลงทุนประมาณ หนึ่งหมื่น ล้านบาท แล้วการลงทุนในช่วงหลังจากนี้ไปจะทำให้ธุรกิจเขาเติบโตอย่างต่อเนื่องนะคะสำหรับปีที่แล้วเม็ดเงินในการลงทุนนั้นลงทุนไป หนึ่งร้อย ล้านบาท มีการปรับโฉม ศูนย์การค้าซีคอนสแควร์ศรีนครินทร์นะคะเพราะว่าในเส้นศรีนครินทร์เนี่ยโอ้โหห้างสรรพสินค้าเขาแข่งกันดุเดือดจริงๆนะคะตอนนี้ปรับโฉมใหม่แล้วก็คาดว่าน่าจะทำให้มีลูกค้าเข้ามาใช้บริการเพิ่มขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ สำหรับผลการดำเนินงานในช่วงปีที่ผ่านมารวมสองสาขาศรีนครินทร์แล้วก็บางแคเนี่ยเขาบอกว่ามีลูกค้าเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องแล้วก็ภาพรวมของธุรกิจก็เติบโตนะคะอย่างศรีนครินทร์เนี่ยพอมีการปรับโฉมแล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงแล้วก็เจาะกลยุทธ์ทางการตลาดให้มากขึ้นเนี่ยมีลูกค้าเพิ่มขึ้นเนี่ยเฉลี่ยประมาณ สิบเจ็ดถึงสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ
อืม เอาละครับหมดเวลาของรายการชั่วโมงธุรกิจแล้วนะครับวันนี้ก็เกาะติดการประชุมใหญ่ของสภาอุตสาหกรรมทั้งวันนะฮะที่นี่ Nation Channel วันนี้ผมโมนายคุณธนวัลย์พร้อมทีมงานลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ